นี่สี่ไข่
ถ่ายเอากุ้งหน่อยไหม
เดี๋ยวนี่มันโดดอยู่
กุ้งเต้น กุ้งเต้นสดๆ มาเด้อค่ะ
แมงวัน
กุ้งเต้นสดๆจ้า
แมงวัน
นี่
อืม แม่ดูเบง อืมไม่เป็นไร อันนี้ไม่กิน
แนวล่องคอกับจวดค่ะ จวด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 มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กินไหมนี่
น้ำไปเลยก็คือน้ำพื้นบ้าน น้ำมาไม่
โอ้ยเป็นตาแซ่บกระดอกินข้าวโคกสมกับกินข้าวโคกอีหลีอยู่ดอกพุ่นน่ะ
โอ้มาคุยกับแทงนี่ไหม
กุ้งก็มีปูก็มีปลาก็มี จี้ฮอดปลาดุกเด้อ
กินปลาไหม
ค่ะ
หยิบอ่ะ เอาถือเอาเลย กัดไม่ได้ มันกลาง อร่อยไหม
ได้เจ้าวังอยู่บ่ไอ้เบอร์สารนี่
บอกอร่อย อืมอันนี้อร่อย
สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะน้ำเริ่มแห้งแล้วเนาะค่ะสระแรกสูบได้ปลาได้ปลาดุกเจ็ดโตนะคะสระแรกกับปลาขาวปิ้งหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้สระที่สองเนาะค่ะ นี่สระที่สองก็เริ่มทยอยเก็บแล้วนะคะช่างเทิดเพิ่นก็เอาคาดเนาะค่ะ คาดขวัดขวัด ขี้เหยอะนะคะขวัดขี้เหยอะ ขวัดขี้เหยอะออก ขี้พงขี้ตมหลายหลายคักหลายแน่ มาลุ้นพร้อมกันค่ะว่าสิได้ปลา ส่ำใดเนาะค่ะน้องนี่เนาะลุ้นลุ้นลุ้นจ้าลุ้น เบิ่งเอาโลดเด้อขี้ตมหลายบ่หลายก็เบิ่งเอาโลดเด้อค่ะ หลายคัก
เอาอาจารย์มาถือด้วย
ค่ะ ได้ปลาคอแล้วสี่ห้าโตนะคะเนาะ พอดีต้มแจ่วนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ
มีบ้ามีก็ถือ
ขี้ตมขี้พงหลายคักค่ะ โอ้ยต้องได้ควัดได้ ควัดอย่างคักๆพู้นล่ะเด้อค่ะ จั่งสิเอาปลาได้เนาะค่ะ กะซั้นก็สิบ่เห็นปลาล่ะค่ะ
บ่ค่อยมีหอยเนาะ ว่ามันบก
นี่ค่ะ ส่วนมากก็สิเป็นปลากระเดิดเนาะค่ะ หลายคักโพดปลากระเดิด แต่ว่าแปลกอยู่แต่ว่ามันบ่มีปลาซิวเนาะ
เบิ่งเบิ่งน้ำเด้อบ่าวเด้อ
นี่ค่ะ อันนี้ ค่ะปลากระเดิดลอย นี่ค่ะ ขี้ตมหลายคักเนาะค่ะเนาะ อันนี้สระอยู่ใต้กอไผ่เนาะค่ะเนาะ ใบไผ่ก็ตกลง โอ้ย มีแต่ขี้เหอะ มาเบิ่งซอยกันได้เด้อค่ะ เฮ็ดจั่งใดสิงมปลาพ้อ
เอามันมันมันขึ้นบ่หนัก
ค่ะ สระสระแรกก็ได้ปลาดุกเจ็ดโตนะคะเนาะกับปลาขาวปิ้งหนึ่งพอได้พอได้ปิ้งกินเที่ยงเนาะค่ะเนาะ
ไปแม่ไอ้สัตว์
หลังจากอันกินปิ้งปลาแล้วแล้วก็พากันลงมาลุยหนองนี่ต่อเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูมาเบิงมาเบิงช่างเทิดเพิ่นช่างเทิดเพิ่นจับหยังเนาะคือเทิงจับเทิงเหน็กเข่าเลยเนาะรุ่นรุ่นแม่นหยังเนาะหั่นนี่เนาะ อึบอึบอีหยังเนาะอีหยังเนาะอีหยังเนาะ รุ่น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  เหน็กแล้วเหน็กเสร็จแล้ว ได้แล้วอีหยังอีหยังเออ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 กบหรือหยังกบหรือว้าว ได้เจ้าวังโอ้ โทษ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  เจ้าวังเจ้าวังโต บักใหญ่เลยเนาะค่ะวัง ได้บ่โลหนึ่ง นี่ค่ะ ได้เจ้าวังแล้วได้เจ้าวังแล้ว นี่เนาะค่ะต้องต้องใส่คาดควัดเนาะค่ะเนาะคันบ่ใส่คาดควัดก็บ่ได้เลยล่ะค่ะปลาต้องใส่คาดควัด เพราะว่าขี้กระเหอะมันหลายเนาะใบไม้ใบตองใบไผ่หล่นลง นี่ค่ะต้องได้ใส่คาดควัดหาเอาเนาะค่ะเนาะลางเทื่อสูบปลาน้ำแห้งลงปลามันก็บืนขึ้นเทิงเนาะค่ะเนาะ มันก็มีหม้องส้นหม้อง เข้าหลายเนาะค่ะเนาะเข้าไปตามรูตายตามซอกมุมของ ขี้หินเนาะค่ะนี่ ช่างเทิดเพิ่นก็ควัดควัดควัดไปควัดไปควัดมาพ้อปลาข่อใหญ่เลยบาดทีนี้ เบิ่งเด้อค่ะลุ้นว่าสิได้จักโตเนาะค่ะเนาะเป็นตาได้ต้มมื้อแลงบ่น้อ นี่ค่ะ
ได้ไหมคะ
นี่ค่ะ ขอ อนุญาตในการเสียงดังแหน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเสียงเครื่องสูบน้ำเนาะค่ะ อ่านี่
ประดิษฐ์อย่างนะเฮ้อมันคือคุ้มหน้าคุ้มตาได้
นี่ค่ะ
ประดิษฐ์หยัง
ต้อง ใช้พลังงานคนนำเนาะค่ะเนาะใช้คาดควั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 ดไปควัดมาบ่ได้กบบ่ฮึ ผัดสิว่าผีบ้าได้กบเด้เนาะ <laughs> เอาค่ะนี่ค่ะ อันโอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วปลาดุกไปแล้วไปแล้วเห็นบ่ นั่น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 
ดังเด้
นี่ค่ะ ปลาดุกปลาดุกปลาดุกขึ้นแล้วเนาะขึ้นแล้วนี่ล่ะค่ะขี้เหอะมันหลายเนาะจอบเอาแต่เวลามันขึ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ ปลาดุกต้องใส่ต้องตักเอาเนาะค่ะเนาะระวังความปลอดภัยของมือไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อ้าวบาดนี้มาเบิ่งบรรยากาศ การจับปลาอีกต่อไปเนาะค่ะเนาะ ไปเรื่อยๆเลยเนาะค่ะเนาะ อ่า นี่ค่ะช่างเทิดก็โอ้โหบุกเบิกคัก สมกับเป็นมือขับรถไถอีหลีเนาะ <laughs> ฮกปานใดก็บุกเข้าเข้าไปเนาะช่างเทิดนี่บ่ย้านอิหยังเลย ควัดไปควัดมาพ้อปลาคอซ้ำสิบ่ได้กบซะบ่บาดนี้เนาะเบิ่งเบิ่งต่อไปเนาะค่ะเนาะเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ นี่ค่ะเนาะอันผู้งมก็งมไปกองเชียร์ก็โอ้ยเชียร์ไปเชียร์ไปพุ่นกองเชียร์น้อย เออวันนี้ใส่ชุดเหมือนกันเลยสีชมพู เหมือนนัดกันมาเลยนะ นี่ค่ะช่างเทิดเพิ่นจกจกอีละจกอีละช่างเทิด นี่ค่ะดู ดูบรรยากาศเนาะค่ะดูบรรยากาศ งมปลาเนาะค่ะการงมปลาจับปลาเนาะค่ะเนาะ อ่า นี่ค่ะขออนุญาต พูดภาษากลางปนอีสานเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ได้เจ้าวังโอ้ได้หลายเลยค่ะได้ เจ้าวังตัวบักไงบักโลพูนละค่ะ แล้วก็ ลูกน้อง อีก หกเจ็ดตัวเนาะค่ะตัวซ้ำดำผ้าพอดีแจว
ผมได้
ใส่อันใดยุดยุดว้าอันนั้นบ่ยุดยุดนะว้ายปลาไหลปลาไหลปลาไหลโคก
อะไรเรื่องงู
ปลาไหลโคก ไปเลยวู้ไปหาบ่าวพูนละ <laughs> โยนไปหาบ่าวพูนละ นี่ค่ะน้ำแห้งแล้วแห้งแล้วแห้งแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็ ต้องควัดควัดควัดเคลียร์เนาะค่ะต้องรอให้มันขึ้นจากตมก่อนเนาะค่ะเพราะว่าตมลึกเกินไป ลึกเกินไปมาก ใบไม้ก็ใบไม้ก็หล่นหลายเนาะค่ะเนาะใบไม้ก็ได้ ทั้งใบไผ่ใบอันหมักม่วงนำเนาะค่ะเนาะโอ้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 มาแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วโอ้โอ้ได้บ่เนาะโอ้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 ยไปแล้ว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 เอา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  <laughs> ไล่คุบปานกบเนาะโอ้ได้แล้วยกมือโซ่แน่ ว้าวพระเอกเป็นพระเอกอ้าวบอกแล้วว่าเขาของอย่าเฝ้าโซ่ ว้าวสั่งเถิดก็ได้คือกันบาดนี้ค่ะโอ้ยมาเด้อค่ะจับปลาน้ำกันเด้อค่ะม่วนเป็ดตาไนค่ะ โอ้โอ้โอ้เขาของก่อนเด้อจังโซ่เด้อกระสันมันสิรุดมืออีกได้ เออเขาเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่ค่ะได้เจ้าวังสามตัวแล้วเนาะค่ะเนาะได้เจ้าวังสามตัวแล้ว อ่าควัดควัดเคลียร์เคลียร์ควัดควัดเคลียร์เคลียร์ไปอีกเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีอีกไหมโอ้ช่างเทิดพ่ออีกแล้วโอ้สอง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 ช่างเทิดพ่อสอง นี่ค่ะสองตัวนะคะปลาดุกเพิ่นว่าปลาดุกปลาดุกอย่าอย่าโดดคุบปานกบหลายเด้อปลาดุกนั่นเด้อ <laughs> โดดคุบโดดคุบ <laughs> อ้าคุณพ่อกับพ่อคือกันวะ อ่าเอาเอาเอานี่สามคนสามตัวเบิ้งไผสิได้อ่าช่างเทิดได้ก่อนแล้ว เอาดูพี่เบอร์ดูพี่เบอร์พี่เบอร์จะได้ไหมอ่าคุณพ่อก็ใส่แล้วเหลือแต่พี่เบอร์ เออได้เหมือนกันโอ้ มือมืออาชีพของแท้ นี่ค่ะ นี่ค่ะดูบรรยากาศการจับปลาเนาะค่ะ นี่ค่ะ
เอาเอาขึ้นและเด้หน่อยตัวน้อยนึง ตัวนี้น้อยนึง วนอยู่แถวนั้นล่ะ
พอได้ต้มได้ปิ้งอยู่นะคะสะตัวนี้ก็โอเคว่าได้ได้เจ้าวังสามสี่ตัวแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่าโอเคค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะจ้ากราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า กราบสวัสดีค่ะ ค่ะ